90 แรงม้า โอ้นี่ครับ 6640 มาแล้วเก่านอกไม่เคยใช้งานในไทยครับ สีเดิมๆครับ จะบอกอย่างหนึ่งเลยว่าเครื่องคันนี้แบบ นิ่มมากเดี๋ยวต้องรอฟังครับ เครื่องมันนิ่มจริงๆก่อนอื่นเรามาดูชมภายนอกก่อนครับ คันนี้เป็นเกียร์ 12 ครับ อยู่ข้างผมนี่เกียร์ 12 เกียร์ธรรมดาไม่มีไฟฟ้าครับ เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลัง 12 เกียร์นั่นฮะ เกียร์ธรรมดาครับ นี่ 6640 ของมาถือว่าครบใช้ได้ครับ สีเดิมๆครับ สีอาจจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ แต่พวกของตกแต่งภายนอกมันไม่ยากครับ อันนี้บอกเลยยางไม่สวยแต่ว่าโอ้โหเครื่องแห้งไหมต้องมาดูกันครับ แน่นอนครับคันนี้เป็นเครื่อง Power Star 90 แรงม้า อันนี้มีฝาโปร่งด้วย ครบ นี่ โอ้โหแห้งใช้ได้เลย 90 แรงม้าคันนี้ เหมาะกับงานพวกทำไร่ครับ ใครที่อยากทำไร่ก็ต้อง 6640 ครับ รุ่นนิยมครับ ซ่อมง่ายอะไรหาง่าย 640 อย่าลืมนะครับ มันมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ไฟฟ้า ท้ายธรรมดาแล้วก็ท้ายไฟฟ้าด้วย ซึ่งคันนี้ เป็นท้ายธรรมดาที่ไม่ใช่ไฟฟ้า แล้วก็ท้ายธรรมดาด้วยคือ หาคนซ่อมง่าย อะไรหาง่าย ใช้ทนยาวๆครับคันนี้เลย 6640 คันหน้าคาราโลรู้กันอยู่แล้วว่าใช้ทนกันแน่นอนครับ นี่ ชมรอบๆครับ เคยางไม่สวย เปลี่ยนยางน่าจะดีนะ สีและยางบางอยู่แล้ว อันนี้ เหมือนแบบ ต่อตัวไฮดรอลิกมาตัวจัมตัวครับ ปรับได้ โดยที่เราไม่ต้อง ลงมาตั้งใหม่ครับ เดี๋ยวเราปรับให้ดูฮะ โดยรวมก็สภาพแห้งๆอยู่ใช้ได้ครับ ถ้าเปียกๆที่นี่ครับรอยฝนตกครับ บันไดมีมาบางครั้งบันไดมาไม่สวยครับ บันไดมาโอเค เดี๋ยวมาชมเครื่องกันดีกว่าเครื่องคันนี้เป็นยังไง นิ่มไหมของเก่านอกคันนี้กับ 6640 ตัวจริงที่นี่ที่เดียวครับ โอ้โหนี่อ่ะเครื่องครับ นิ่มไหมครับ 6640 คันนี้ ต้องฟังกันใกล้ๆครับ ต้องเร่งเครื่องให้ดูหน่อยครับว่าเป็นยังไง โอ้โห ใช้ได้เลยฮะ นี่ ขับไปดูดีกว่า นี่แน่นอนครับเกียร์ 12 เกียร์ธรรมดาไม่มีไฟฟ้าครับ อ๋อ 90 แรงม้าคันนี้ เครื่องนี่ไหมครับท่านผู้ชม นี่ วนครับวน ไปฟังเสียงกันใกล้ๆกันดีกว่า โอ้ยเครื่อง Power Star นี้มันแน่นอนจริงๆรถเก่านอกคันนี้ แหมถอยหลังให้ดูด้วย นี่ โอ้โหนิ่มใช้ได้เลย เอาไฮดรอลิกไอ้ข้างหลังแขนให้ดูหน่อยครับ นี่สบายสบายอันนี้ปรับให้ได้ไหม ไหนลองหน่อยครับ นี่ฮะไม่ต้องมา ลงปรับข้างล่างครับปรับข้างบนได้เลยสบายสบายครับ นี่พิเศษพิเศษ ใช้ได้ครับคันนี้ ไหนฟังเสียงเครื่องใกล้ๆครับ ควันมีไหม แห้งแน่ครับ นี่ครับกับ6640ครับ ไปไงครับเครื่องนิ่มไม่นิ่มครับคอมเมนต์กันหน่อยให้หน่อยครับว่านิ่มหรือเปล่านิ่มไหมคันนี้6640เครื่อง Power Star 90 แรงม้าเหมาะกับทำไร่ครับโอ้โหแบบ คานหน้าคารุลุกก็อยู่แล้วว่าทนกับแรงก็ดีเกียร์ธรรมดาอึดใช้ทนกันยาวๆครับกับ6640เก่านอกครับตัวจริงที่นี่ที่เดียวครับช.ด่านช้าง กรุ๊ป พวกตกแต่งภายนอกรู้ๆกันอยู่แล้วช.ด่านช้างจัดให้ได้หมดครับ แต่นี่ถือว่ายังสวยครับแค่ยางอย่าง เดียวที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ แต่เราจัดให้ได้ครับ6640ครับ ตามที่ลูกค้าสั่งจัดให้ได้หมดครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0639264156 ครับ เราเปิดจันทร์ถึงเสาร์8โมงเช้าถึง5โมงเย็นครับ หยุดแค่วันอาทิตย์เท่านั้นครับสอบถามเราได้ครับกับ6640ไม่ใช่มีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นมีคันอื่นนี่ครับมาเที่ยวชมกันได้ครับมีให้เลือกหลากหลายครับดูครับรถไถฟอร์ดครับ นี่ ไม่ใช่มีแค่นี้ครับมีมากกว่านี้ครับเครื่องอัดฟางก็มีครับมาชมตัวจริงที่นี่ที่เดียวครับช.ด่านช้าง กรุ๊ปบริษัทช.ด่านช้างนวกิจจำกัดอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองครับ มาชมกันได้ครับ6640ตัวจริงที่นี่ที่เดียวสวัสดีครับ